ดินปลูกของเรานะครับ ที่แรกเราเอาหน้าดินมาผสมกับแกบขี้วัว แล้วก็รำข้าว แล้วก็ราดด้วยน้ำหมักจาวปวก สัดส่วนก็ขี้งัวสองกระสอบ หน้าดินหนึ่งกระสอบ แกบหนึ่งกระสอบ
ไส้เดือนผสมมั่ง
มูลไส้เดือนอีกถ้าเราผลิตเองได้นะเราก็ใส่เยอะราดน้ำจาวปวกลงไปอีกประมาณสักหนึ่งกระแป๋งเราก็คลุกเข้าให้มันเข้ากันแล้วเราก็หมักทิ้งไว้เอาผ้าเต็นท์คลุมไว้ประมาณสิบกว่าวันให้เกิดความร้อนแล้วเราคอยไปล้วงดูว่ามันหายร้อนหรือยังแต่ถ้ายังเราก็ปิดไว้อีกนี่การหมักดินผมก็จะเป็นแบบนี้นี่ผมจะหมักใส่วงอย่างนี้นี่เอาแกบใส่เอาแกบใหม่มาใส่นะครับ
เราก็ใส่เยอะ เพิ่ง เราเอามาทิ้งไว้ก่อนให้มันเป็นแกบเก่า
แล้วเราก็มาเทใส่ล้อยางเนี้ยแล้วก็หมักทิ้งไว้เอาขี้งัวทับเอาดินทับเอาฟางกบแล้วก็เอาแกบกบราดน้ำให้เปียกแล้วก็ผ้าคลุมไว้ทิ้งไว้เงี้ย
หมักไว้ก่อน
ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยถ้ามันย่อยสลายเสร็จมันก็จะกลายเป็นดินแบบนี้ครับ
นี่ค่ะ ย่อยสลายเสร็จมันก็จะเป็นดินเริ่มอย่างนี้ได้คือจะปลูกได้เลยต้องปรุงดินให้ได้ก่อนถึงจะปลูกผักให้งามได้ค่ะถ้าเราปรุงดินดีดินอร่อยผักก็โตไวไม่ต้องไปฉีดยาให้กระตุ้นเร่งอะไรมาเลยถ้าดินดีดีผักรีบโตหนีหนีพวกตัวแมลงศัตรูพืช